นี่สัน พันสองร้อยหกสิบลูกบาท กว้างยาวดิ ลึกสี่เมตร โอ้ยน่าจะให้เขาขุดลงไปอีกเนาะให้เขาจักสี่ห้าร้อย โอ้แบบสาโครงการครับผม บกยางลึกๆเลยตัวนี้ ของหมูผมครับสะสมทบสองพันห้า ให้เกรดเป็นแบบไหน อ๋อตมทั้งคุณบ่ คืออยู่คืออยู่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับพี่น้อง ครับผมมันบ่ได้บอกกวงเงาว่าท่านป้ายเปย เขียนว่าแต่ป้ายโครงการครับผมสองปัญหาเนาะ
แต่ว่าเจ้านี่พูดงามแห้งว่ะ
มาเบิ่งแบบไอ้ให้ เพิ่นมา ให้ดันให้ครับผมบ่าวน้องก็เลยมาครับผมหมู่ อยู่บ้านกกเจริญครับผม เพียนครับเพียนสัน ถือว่าเซียวแล้วครับ
งานนี้นะเนาะ
ใช่
งานเฮ็ดงานเป็นงานนี่นะ
ดันไปใส่ปลามันบ่ งานโน่นทรงคืออยู่พอดันไปใส่อยู่
เฮ็ดอันนี้นะ เฮ็ดกระท่อมน้อยเฮ็ดปลูกของปลูกหยัง
ดันเต็มงานบ่มันนี่เสียดายบ่
บ่
บ่ มันไม่เสียดายโอเคเดี๋ยวจัดให้สัน ดันมวนหมดแล้วนี่ซับดินบ้านแข็งนี่
งานดินบ้านถือผล
ซ้ำบ้านแข็งไหม ซ้ำนี่ปุ๊บไถปุ๊บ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 ปาดเลย
วันนี้ ถ้าเกตเรียบร้อยห้าสิบหกหนาดินนะสิวานต่อเทืองวานหยังให้มัน ปรับสภาพดินก่อนนะ
นี่เป็นรูปแบบครับผมสระโครงการความกวง ความกวงบ่บอลบ่บอกแต่ลูกเม็ดบ่ลูกบาศก์เม็ด
พันสองร้อย หกสิบ
ไร่หนึ่งบ่
พื้นที่ไร่นึง
พื้นที่หนึ่งไร่พันสองร้อยหกสิบลูกบาศก์ อ๋อพันสองร้อยหกสิบลูกบาศก์
เอาเขียนโมเดลลงไปนี่เด้ สองฝั่งขุดคลองนะ
ให้
ขุดคลองสองฝั่ง
คุณคลองสองฝั่ง
เพราะว่าที่เข้าไปหอดพูนปลาย่างคนใด
หอดไปยังเล่นบ่
ขุดคลองใส่ไก่ไหม
อืม
แล้วสิขุดไปถึงถึงกอไผ่เอา
สุดยอดแล้ว
เจ็ดโมเดลหาอะไรก็
โมเดลหาไรเพิ่นว่าครับผม
พอดูแลง่ายๆเนี่ย
แต่ย่ำได้เขาจะมาเฮ็ดให้
น่าจะเป็นทุนจากของเองแหละพี่นาเนี่ย
ปีหน้าใส่ทุนที่ของก่อนบ่
ทุนจากของก่อน
อะไร
ไหนมันกว้างหกเมตรไหม
กวางไป กวางแดนพระราเลยบ่
กว้างกว้างที่แต้นไปเลย
โอ้ มันก็เป็นทางสาธารณะเลยเนาะ
ทีนี้เขาสิลงน้ำหอมเนี่ย ฟังนี่พุทธสองพังเลยไหม
เป็นแดน คันเป็นแดนเท่ากับปักหลักฟังพุ่นได้เนาะ
แม่น ปักหลักฟังนี่ครับฟังนี่
มันสิบ่เป็นทางรวมกันบ่
ที่เขาสิปักหัวอ้อมเนี่ย
คือทันบ่เป็นทางรวมกันเนาะก็คืออยู่ปักหัวดีแล้วดีแล้ว
หัวอ้อม
มาตรฐานแล้ว สาโครงการนี่ลงได้ปีละเทื่อเนาะพี่น้องเนาะมันประสัน
สร้างโครงการปีละเทือไปลงไหนก่อนเลย
ปีละเทื่อไปถามกับผู้ใหญ่เลยครับ
กรมพัฒนาที่ดิน กรมพัฒนาที่ดิน
กรมพัฒนาที่ดินครับผม จัดไปอยังเสียครับผม
ก็สิเหลือพื้นที่
ที่จะมาเกตให้
ข้างบนสี่ไร่ไว้เฮ็ดสวน
อย่าไผมาเกตเด้อไดีนบ่ เดี๋ยวผมมาเกต
แต่ว่าสิปลูกหยังหนอเพิ่น
อ่า
มันสูง
แต่เพิ่นกับความคิดดีอยู่ครับผมเพื่อนผมเพราะว่าเขาเอาไอ้ดินด้านล่างมาไว้ด้านบนเนาะครับเนาะ แต่ว่าพอดีดินมันสูงนะ ดินมันสูง ก็ว่าไอ้นาดินนี่มันก็อยู่นี่ครับผม อยู่ข้างล่าง ท่านได้ปลูกของงามให้มันเลยครับผม ดันตัวนี้ลงไปกบข้างล่างพอดีเป๊ะเป๊ะ
เพราะว่าพี่นาสิเจาะน้ำลงโซลาร์เซลล์
อืม ไปเรื่อยๆไม่ต้องเฝ้า
บ่ฟ้าวบ่ได้ดอก
มีแต่ผมมันละถึกโจมตีอยู่นะ
แต่ว่าพื้นที่หมอแห้งว่าสิขุดคลองใส่ไก่ยาวไปเลยนะ
เหมาะว่า ผมก็อลังเป็นรูปเป็นร่างบอกพร้าวผมก็เริ่มออกกันนี่แล้วเด้ทลายอะไร เกือบสิบต้นพอได้
ผมเห็นว่าโครงการโซลาร์เซลล์เขาเตรียมลงแล้วเตรียมแผงแล้ว
ไอ้ โอ้บุเป็นยังดอกตอกแกยังไงเขา
อันนั้นของน้องชายเขาใส่นาแล้ว
อืม
ของจะฟ้องไว้ที่หลัง
เขา มาหลังสีสีดังกลัวไม่ได้ ต้องขุดมะพร้าวต้นมีหน่วยออกมาปลูกเลยเดี๋ยวทันเลย แม่นบ่
พี่นาเจาะน้ำกันลงเลยบ่พร้าวนะ
เอาครับพี่น้อง
อันนี้เจาะโซลาร์เซลล์กันได้
เบิ่งแบบสระครับผมสระเพิ่นคือขุดได้งามแต่ว่าสันเอ้ยพี่น้อง ขุดได้งามแม่งไหมครับ
แต่เจ้านี่พูดได้งาม
สันตัวยื่นนั่นแหละสันเพื่อน
โอ้ยบ่ออกกล้องดอกยาก
บอบอบอตัวออกไปหลายหลายแล้ว เอาละครับพี่น้องนะบ้านน้องก็ต้องขอลาจะเป็นสนิทผมให้เบิ่งรูปแบบสระครับผม สระกว้างโอ้ยสระหนึ่งพันสองร้อยหกสิบลูกบาศก์เมตรครับผม ขนาดกว้างหนึ่งไร่
ปกติมันสิเลิกสามเมตรแต่เจ้านี่ให้สี่เมตรกว่าพุ่นแหละ
เป็นสระโครงการสมทบครับผม สองพันห้าโอเคบ้านน้องล่าแล้วครับผม โอ้เขาเห็ดพักกันเห็ดเกษตรหมดเลยตัวนี้ พูนสาหน่วยพูนครับผม พี่ ปองหนึ่ง อันนั้นสวนเองสารนั่น
สวน
ปาล์มบ่
เขาทั้งปาล์มทั้งหยังหลายอย่างแห้งสวนนั่น
โอ้ลายครับผมเดี๋ยวสิพาเพื่อนฟันเข้ามาไทยเบิ่งพี่น้องนะ
เดี๋ยวบัดนั้นไปเบิ่งโซลาร์เซลล์ของ
ไปแล้วครับ